ราคาน้ำมันดิบดูไบที่เราใช้อ้างอิง
ค่ะ
ประมาณ86เหรียญต่อบาร์เรลถือว่าไม่ต่ำนะ
ค่ะ
ส่วนราคาน้ำมันเบนซิน110เหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ
ราคาน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว118เหรียญต่อบาร์เรล
อันนี้คือราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ
เมื่อ translate หรือแปลออกมาเป็นราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะได้ประมาณว่าถ้าเป็นราคาหน้าโรงกลั่นน้ำมันเบนซินก็ประมาณลิตรละ24บาท
ค่ะ ถ้าเป็นดีเซล
ถ้าเป็นดีเซลก็ลิตรละ27.50 บาท
ค่ะ
อันนี้คือไม่มีอย่างอื่นเลย
หน้าโรงกลั่น
หน้าโรงกลั่นไม่มีอย่างอื่นเลย ถามว่า จะลดราคาน้ำมัน ได้ไหม
แล้วก็ประเภทไหนด้วย
คำตอบก็คือว่า ลดได้ แต่คุณต้องเลือกลดให้มันถูกต้อง
ถูกต้องมันต้องเป็นยังไงคะ
ถูกใจประชาชน
โอ้โห ถ้าทำให้ถูกใจหมดนี่ก็อาจจะยากหน่อยเนาะ
ก็คือจะต้องลดทั้งคู่
เดี๋ยวก่อนที่รถ
ต้องลดเบนซินด้วยเพราะเบนซินตอนนี้ต้องยอมรับว่าคนใช้เบนซินขมขื่นมาก
แก๊สโซฮอล์95 ค่ะ
ที่ใช้กันเยอะๆเนี่ยลิตรละ40 บาท
40 บาทใช่ ดีเซลก็อยู่ 32 บาท
ดีเซลเนี่ยรัฐบาลตรึงให้
ค่ะ
ดีเซลตอนนี้รัฐบาลจ่ายเงินแทนคนที่ใช้ดีเซลเนี่ยลิตรละ6บาท43 สตางค์
ใช้เงินส่วนไหนมาจ่ายให้คะ
ก็เป็นเงินที่ไปจ่ายเอาจากกองทุนมาจ่าย
เอากองทุนมาจ่าย
เดิมเนี่ยกองทุนเนี่ยนะสำหรับน้ำมันเนี่ยมันลงไปเหลือแค่ติดลบแค่ 3,000 ล้านเนี่ยเงียบๆเนี่ยตอนนี้มันติดลบมาแล้วหมื่นล้านแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มันขยับมาเป็นหมื่นล้านแล้ว
ค่ะ
นะ ถามว่ายังได้ไหมยังได้
ปกติเวลาที่ใช้ช่องทางในการดูแลเรื่องของราคาน้ำมันจะมีช่องทางของภาษีกับอีกอันนึงใช้กองทุนน้ำมัน
ใช่ถูกต้อง
อาจารย์บอกว่าที่ยังได้เอาตรงไหนมาใช้คะ
เดี๋ยวสิ ถ้าเป็นกรณีของเบนซินน่ะ
ค่ะ
คือต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนว่า เงินเข้าที่เก็บจากเบนซิน กับเงินออกที่จ่ายชดเชยดีเซลเนี่ย ตอนนี้ผมเข้าใจว่า ตัวเลขน่าจะใกล้เคียงกันคือกองทุนน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่มีตัวเลขติดลบเพิ่มขึ้นมากนัก
ค่ะ
แต่ก็ต้องยังติดลบอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลด การชดเชยดีเซลก็ต้องไปขึ้นราคาน้ำมันดีเซล
อืม
ถ้าลดการชดเชยถ้าลดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันของเบนซินที่มันสูงมากนะครับพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็ต้อง ทำให้การ ชดเชยของกองทุนน้ำมันเนี่ยมันทั้งสองขา ขาเบนซินด้วยขาดีเซลด้วยและสุทธิคือมันชดเชย
ค่ะ
ก็ถ้าถามผม รัฐบาลอาจจะไม่ทำอย่างที่ผมทำ คือน้ำมันดีเซลเนี่ยไม่ควรลดละ
32 บาท
32 บาทเนี่ยผมคิดว่าทุกคนรับได้ไม่ต้องไปหาเสียงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือมันต้องจ่ายตั้ง39 บาทอ่ะ
ถ้าราคาจริงต้อง 39บาท
ใช่ คุณให้เขาใช้วันละราคา32 บาทนี่ก็ถือว่าปราณีมากแล้ว
ทางมานานและอันเนี้ย
ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันตรงนี้
ดีเซลไม่ต้องทำและไปทำ
ไม่ควรทำถ้าทำก็แบบอย่างย้องแย้งอ่ะ
ค่ะ
50 ตังค์อะไรอย่างนี้อย่าไปทำมากทำมากไม่ไหวเพราะคุณชดเชยตั้งลิตรละ6 บาท 43 สตางค์อยู่แล้ว
ที่จะทำที่อาจารย์อยากแนะนำ
แล้วไม่ต้องไปลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเดี๋ยวมันกระทบกับเรื่องอื่นตามมาอีกเป็นพวน
ค่ะ มันเป็นโซ่
โอเค
ค่ะที่ควรที่จะต้องทำตามคำแนะนำของอาจารย์
ไม่ใช่ที่ควรจะทำแล้วชาวบ้านเขาจะได้รู้สึกว่า ดูแลกูบ้างเงี้ยนะ
คือ
ลดน้ำมันเบนซิน
เนาะ
ไอ้ที่มันชดเชยที่อะไรที่เรียกเก็บเรียกแก็บอะไรอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ที่เขาก็ไม่ได้เรียกเก็บเยอะนะถ้าเกิดเป็นเบนซินตอนนี้ก็2 บาท 80 สตางค์แต่มันเก็บภาษี เยอะภาษีเยอะภาษีเนี่ยลิตรละ5
ค่ะ
บาทกว่า
5 บาท 85 สตางค์โดยประมาณ
คือตอนนี้ ถ้าถามผม ฝั่งที่เป็นภาษี สรรพสามิตน้ำมันทั้งเบนซินและดีเซลอย่าไปแตะ
ค่ะ
อย่าไปแตะ
เอาภาษีอย่าแตะ
อย่าแตะเฉพาะกองทุนน้ำมันคุณไปบริหารเฉพาะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างเดียว
ค่ะ
นะคุณต้องตั้งเป้าไว้ว่า คุณสามารถจะขาดทุนชดเชยเนี่ยไปถึงเท่าไหร่
ค่ะ
ตอนนี้ยอดที่ขาดทุนอยู่หรือชดเชยอยู่ซึ่งจะรอเรียกเก็บในอนาคตเนี่ยมันหมื่นล้าน
ค่ะ
ผมให้คุณเติมไปเลย 40,000 ล้านเอา
อืม
40,000 ล้าน 30,000 ล้านก็ได้ให้มันขึ้นไปประมาณสักคือเรื่องก๊าซธรรมชาติช่างมันละไอ้นี่แก้ไม่ได้ราคาตลาดโลกแพงตอนนี้ก็
ค่ะ
44,000 ล้านยังไม่รู้จะล้างท้องถ่ายพยาธิล้างหนี้กันยังไง
เวลาที่กองทุนดูแลเนี่ยเขาจะดูฝั่งของก๊าซกับน้ำมัน
ดูสองฝั่งไอ้ฝั่งก๊าซทำไอ้ LPG เนี่ยชดเชยตลอดนะแต่ไอ้น้ำมันนี่ยังมีขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ ค่ะ
นะยังมีลดลงได้อะไรได้นะไหลเข้าจนค่อยๆลดหนี้ลงมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำเนี่ยต้องถามว่าตัวเองต้องมีเป้าในใจ
อืม
ว่าจะให้ส่วนที่เป็นบัญชีน้ำมันเนี่ยกองทุนน้ำมันขาดทุนเท่าไหร่
ค่ะ
สมมุติว่า 30,000 ล้านบาทจากปัจจุบัน ก็คือ ไปได้อีก 20,000 ล้านที่จะชดเชย
ค่ะ
แต่ overall ของทั้งหมด น้ำมันบวกบัญชี LPG อย่าให้เกิน 90,000 ล้าน
อ๋อจะไม่อันตรายถ้างั้น
ใช่